สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ อยากขายของออนไลน์นะครับ ให้สำเร็จโดยที่ไม่ต้องลงมือทำเองนะครับ มีคอนเซปต์ยังไงคลิปนี้มีคำตอบนะครับ หลังจากที่หลายๆคนนะครับ สอบถามผมเข้ามาเยอะมากนะครับ ว่าเราจะมีวิธีการเปิดร้านออนไลน์ยังไงนะครับ ให้สำเร็จโดยที่เราไม่ต้องลงมือทำเองนะครับ ไม่ต้องลงทุนซื้อเครื่องมือเครื่องจักรเองนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะอธิบายนะครับว่าเรามีเราจะทำได้ยังไง มีคอนเซปต์ยังไงบ้างนะครับ โอเค มาดูกันเลยครับคอนเซปต์นี้นะครับเรียกว่า Design to Print นะครับ ผมเขียนคำนี้ขึ้นมานะครับ ก็คือการดีไซน์นะครับ เพื่อที่จะ print นะครับ โดยที่เราก็จะส่งให้กับร้านที่เขามีความสามารถที่จะทำให้เราได้นะครับ แล้วก็เราก็จะไม่ต้องลงมือทำเองนะครับ ก็จะสร้างรายได้ได้นะครับ มันจะขออภัยนะครับ โอเค มันจะคอนเซปต์คล้ายๆกันอันเดียวกันเลยนะครับ กับคำว่า พี โอ ดี นะครับ ที่เราอาจจะเคยได้ยินกันนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักกัน โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ก็คือ Print on Demand นะครับ หรือ Print ตามสั่งนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีส่วนหลักๆก็คือจะมีดีไซน์นะครับ ก็คือตัวเราเองนี่แหละที่จะเป็นคนดีไซน์นะครับ แล้วก็มีส่วนของ Marketing นะครับ ที่จะเขาจะทำการตลาดให้นะครับ แล้วก็ส่วนของ Production ก็คือการผลิตเขาก็จะผลิตให้นะครับ แล้วก็เราจะรอรับส่วนต่างอยู่ที่บ้านนะครับ เรียกว่าทำงานหน้าคอมอย่างเดียวเลยนะครับอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของคำว่า Design to Print on Demand นะครับ ซึ่งมันมีสินค้าอะไรบ้างนะครับ ก็มีหลากหลายเลยนะครับ ที่เราจะสามารถทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะดีลกับโรงงานหรือว่าดีลกับร้านค้าผู้ผลิตได้ยังไงนะครับ ก็จะมีเสื้อยืดแก้วน้ำนะครับ จิ๊กซอว์นะครับ กรอบรูปต่างๆนะครับ หมวกหมอนปลอกรูปนะครับธงเสื้อกีฬาพวกนี้ก็ได้หมดเลยนะครับผม ก็คือใช้คอนเซปต์ที่เรากำลังจะคุยกันนี้ได้เลยนะครับ ระบบการทำงานแบบ พี โอ ดี เนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีสักสองแบบนะครับ ก็คือแบบโอนเงินกับแบบเก็บเงินปลายทางนะครับ มาดูแบบแรกก่อนนะครับ แบบโอนเงินนะครับ เริ่มจากนะครับตัวเรานะครับนั่งออกแบบอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มีการอัปโหลดไฟล์งานนะครับ แล้วก็มีการแบบอัปโหลดลง mockup ที่เป็นดีไซน์ที่อยู่บนบนผลิตภัณฑ์แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอาไปลงขายในพวกเว็บ Shopee Lazada หรือว่าเว็บไซต์ หรือว่าเว็บที่เขารับทำ พี โอ ดี นะครับ ก็ก็ได้เช่นกันนะครับ หลังจากนั้นเมื่อมีคนสั่งนะครับเขาลูกค้าก็จะโอนเงินเข้าให้เรานะครับ โอนเงินเข้าให้เรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้รับออเดอร์แล้วเนี่ย เราก็ไป สั่งงานกับโรงโรงพิมพ์นะครับโรงสกรีนร้านสกรีนนะครับที่เราได้คุยกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่า ใช้เวลาทำเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับเพื่อเราที่จะเพื่อที่เราจะได้บวกส่วนต่างได้นะครับหลังจากนั้นเราก็ โอนเงินไปให้เขานะครับเพื่อ ที่จะทำการเริ่มต้นผลิตนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา คุยกับเขาว่าตัวละสมมุติตัวละหนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วเราขายสองร้อยนะครับเราก็จะได้กำไรหนึ่งร้อยบาท ต่อชิ้นในกระบวนการนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการร้านค้านะครับก็จะทำการติด ชื่อผู้รับแล้วก็ผู้ส่งเป็นชื่อของเรานะครับ หลังจากนั้นเขาก็จะจัดส่งสินค้าให้นะครับลูกค้าก็จะได้รับสินค้านะครับอันนี้ก็จบแบบง่ายๆนะครับเป็นแบบปกติที่ เราคุ้นเคยกันนะครับสำหรับแบบโอนเงิน ระบบต่อมานะครับเป็นแบบ เก็บเงินปลายทางนะครับ ซี โอ ดี นะครับมันก็คล้ายๆกันเลยนะครับมาถึงตรงนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าจะลูกค้าจะไม่ได้โอนเงินก่อนนะครับเพราะว่าลูกค้ารอเก็บเงินปลายทางเนาะเราจะต้องโอนเงินให้ร้านค้าก่อนก็คือยอมรับความเสี่ยงเองนะครับยอมรับความเสี่ยงเองก่อนนะครับ แล้วก็ ร้านค้าก็จะส่งงานให้เรานะครับโดยที่ติดชื่อที่อยู่ เป็นของเรานะครับหรือถ้าเป็น Shopee Lazada เนี่ยเราก็ต้องส่งไฟล์ใบแปะหน้านะครับมาให้โรงงานปริ้นให้เลยนะครับแล้วก็เอาเอาเข้าไปส่งที่ช็อปของขนส่งนะครับแล้วก็สแกนบาร์โค้ดอะไรได้ตามปกตินะครับหลังจากนั้นลูกค้าก็จะได้รับสินค้าจากขนส่งแล้วก็จ่ายเงินนะครับขนส่งก็จะโอนเงินกลับให้เรานะครับ เพราะว่า ถ้าเป็น Shopee Lazada เนี่ยเขาก็จะแบบว่าโอนเงินเข้าในระบบถูกไหมฮะโอนเงินเข้าในระบบหลังบ้านของ Shopee Lazada อยู่แล้วแต่แต่ถ้าแบบเก็บเงินปลายทางของธรรมดาเนี่ย ของขนส่งสมมติ Kerry หรือว่า Flash หรือว่า Best Express เนี่ยครับเราก็จะต้องติดเขาเรียกว่าติดโค้ดเก็บเงินปลายทางของเรานะครับ มันส่วนมากมันก็จะเป็นเบอร์โทรเรานะครับเขาก็จะโอนเงินอ่าตรงเข้าสู่บัญชีเราเลยนะครับอันนี้ก็จะได้รับเงิน ทีหลังนะครับสำหรับแบบเก็บเงินปลายทางเนาะถามว่า แบบนี้ความเสี่ยงเยอะกว่าแบบแรกไหมก็ก็ใช่ครับความเสี่ยงเยอะกว่านะครับแต่ แต่ด้วยด้วยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับแบบนี้ ได้เงินเยอะกว่านะครับ เราเพราะว่าเราจะได้ออเดอร์เยอะกว่าเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ย ต้องการที่จะ รับแบบเก็บเงินปลายทางซะส่วนใหญ่นะครับผม ของตีกลับอาจจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าแต่ว่าเราก็ ต้อง เขาเรียกว่าต้องมี mindset ของ พ่อค้าแม่ค้านิดนึงนะครับก็คือต้องรับความเสี่ยงให้ได้นะครับถ้าเรารับความเสี่ยงไม่ได้เราก็ต้องเลี่ยงแบบนี้ไปนะครับก็คือไม่ใช้นะครับไปใช้แบบแรกนะครับ โอเคนะฮะซึ่ง ผมอยาก พูดถึง mindset ของ พ่อค้าแม่ค้าก่อนนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจตรงนี้เนาะ คือเราต้องมี mindset ก่อน ถ้ามีถ้าไม่มี mindset ไม่มีความเข้าใจตรงเนี้ย เราอาจจะทำงานด้วยอารมณ์ที่ไม่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่นะครับผม โอเค นะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้เข้าใจให้ให้รู้นะครับ ก็คือเราต้องมีความเขาเรียกว่ามีความคิดสร้างสรรค์นะครับ ความคิดสร้างสรรค์ระดับที่แบบ เหนือกว่าคู่แข่งเหนือกว่าชาวบ้านเขานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้สินค้า ดีไซน์งานดีไซน์เราโดดเด่นและแตกต่างนะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับมี ทักษะในการใช้เครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่นี้ก็คือเครื่องมือในการออกแบบไม่ว่าจะเป็นพวกแอปมือถือนะครับแท็บเล็ตต่างๆนะครับ ที่มันสามารถทำงานออกแบบได้นะครับ หรือถ้าเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นพวก Photoshop Illustrator นะครับ ถ้าเป็น เว็บดีไซน์นะครับ ก็จะเป็นอาจจะเป็น Canva นะครับ ที่ที่ผมแนะนำนะครับ ก็คือใช้ดีใช้คล่องนะครับ ใช้ง่ายนะครับ ต่อมานะครับก็คือเป็นคนที่มี รู้จักสังเกตนะครับ รู้จักว่ารู้จักสังเกตว่าทุกวันนี้นะครับ ชาวโซเชียลนะครับเขา พูดคุยเรื่องอะไรกันนะครับ เราก็ไปเกาะกระแสเรื่องเรื่องนั้นนะครับ เพื่อเราจะได้ติดกระแสไปด้วยสินค้าเราก็อาจติดติดตลาดได้ง่ายนะครับผม อ่าแล้วก็มีความเชื่อนะครับ ความเชื่อว่าแบบเอ้ยคน คนที่เขาเริ่มต้นโดยโดยไม่มีอะไรเงี้ยเขาก็ทำได้ ซึ่งเราก็มีอะไรมากกว่าเขาก็ก็คงก็น่าจะต้องทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้อันนี้เราต้องมีความเชื่อตรงนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ต้องมีความอดทนอันนี้สำคัญมากนะครับ เราจะไม่สำเร็จได้นะครับ ถ้าปราศจากความอดทนนะครับ อ่าแล้วก็ต้องหยุดความเชื่อผิดๆนะครับ ชุดความเชื่อผิดว่า อ่าเราไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้นะครับ เราไม่มีพรสวรรค์นะครับ เราไม่เราไม่ได้เรียนดีไซน์มานะครับ มีแล้วก็มีคนบอกว่าคุณน่าจะไม่เหมาะกับสิ่งนี้นะครับ เราก็ไปเชื่อตามเขานะครับ เราต้องหยุด ชุดความเชื่อผิดๆเหล่านี้นะครับ แล้วก็ก้าวข้าม ออกมาทำสิ่งที่แตกต่าง สิ่งที่ไม่เคยทำสิ่งที่แบบมีความท้าทายให้ได้นะครับ ถ้าเราก้าวข้ามตรงนี้ไม่ได้นะครับ เราก็จะหยุดเขาเขาเรียกว่าติดอยู่กับห่วงโซ่ ที่ผูกพันธนาการเราเอาไว้เหมือนเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ ใครที่สนใจแบบ ฟังเรื่องนี้หรือว่าศึกษาเรื่องนี้ก็อาจจะ search ใน Google ก็ได้นะครับ for for belief pattern นะครับผม โอเค ต่อมานะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าความสำเร็จนะครับ ต้องใช้เวลานะครับ ต้องใช้ความอดทนนะครับ อดทนอยู่กับมันเป็นเป็นเดือนนะครับ เป็นครึ่งปีนะครับ หรือเป็นปีนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราจะใหญ่แค่ไหนนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานทักษะที่เรามีด้วยนะครับ บางคนอาจจะใช้แค่เวลาหนึ่งเดือน บางคนอาจจะใช้เป็นปีนะครับ แต่ถ้าทุกคนนะครับ เขาเรียกว่า จุดติดแล้วนะครับ หมายถึงว่าแบบ ทำไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะสามารถแซงคนที่แบบ เก่งๆได้เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ แล้วก็มีพลังของการโฟกัสนะครับ ก็คือโฟกัสกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ สมมติว่าเราจะตั้งใจว่าออกแบบลายเสื้อสำหรับลง Shopee นะครับ สิบ ลายนะครับ ภายในวันนี้นะครับ เราก็ต้องตั้งเป้าไว้ แล้วก็มีพลังโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นนะครับทำให้สำเร็จภายในหนึ่งวันนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับ ถ้าเราสนใจเรื่องไหนนะครับ เราก็ไปอยู่คลุกคลีกับคนกลุ่มนั้นนะครับ อ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับ ดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนั้น เข้า YouTube ก็ศึกษาเรื่องเรื่องนั้นนะครับ เราก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของคนกลุ่มกลุ่มกลุ่มนั้นนะครับ ถ้าเขาสำเร็จเราก็จะสำเร็จไปด้วยนะครับ เพราะว่า มันเป็นกฎธรรมชาตินะครับ เรียกว่ากฎค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ใคร ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับผม โอเคนะครับ ต่อมานะครับที่อยากให้รู้คือเราเรียนรู้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือลงมือทำนะครับหนึ่งวันนะครับ เรามีเวลาประมาณ แปด ชั่วโมงนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเรียนรู้ สักหนึ่งหรือสองชั่วโมงนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยลงมือทำให้ ลงมือทำอย่างเดียวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะได้ พบว่า พบนะครับว่ามีข้อผิดพลาดอะไรนะครับ เราก็จะได้แก้ไขได้นะครับ แต่ถ้าเราเรียนอย่างเดียวเนี่ยแล้วลงมือทำนะครับ มันจะ คล้ายๆกับมันจะมองไม่เห็นความผิดพลาด แล้วก็ไม่ไม่รู้วิธีแก้ไขนะครับ อ่าอย่างเช่นมีคนคนหนึ่งนะครับ ก็คือเรียนอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็ไฟลุกนะครับ ไฟลุกมากนะครับ เจอสิ่งใหม่ก็เรียนอีกนะครับ เจอการตลาด Facebook ก็เรียน การตลาด TikTok ก็เรียนนะครับ แล้วก็เจอขายของออนไลน์บน sale page เนี้ยก็เรียนเรียนเรียนนะครับ แต่ไม่ลงมือทำสักอย่างนะครับ ลงมือทำแป๊บเดียวก็เลิกนะครับ แล้วก็คิดว่าไอ้สิ่งนี้มันไม่เหมาะกับกับเราไม่ใช่ไม่ใช่กับเรานะครับ แต่ที่แท้จริงแล้วนะครับ เราศึกษามันยังไม่มากพอนะครับ ผ่านไปสามปีนะครับ ก็ยังไม่สำเร็จนะครับ แล้วก็มาถามตัวเองว่าทำไมฉันไม่สำเร็จนะครับ แต่อีกคนนึงนะครับ ลงมือทำนะครับ เรียนนะครับ แล้วก็ลงมือทำนะครับ แล้วก็เจอความผิดพลาด แล้วก็แก้ไข แล้วก็เรียนรู้ใหม่นะครับ อ่าวนลูปอยู่อย่างนี้นะครับ กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาคิดว่ามันใช่นะครับ ก็จะสำเร็จภายใน ระยะเวลาที่เร็วกว่าคนคนแรกแน่นอนนะครับผม อ่า focus the one thing นะครับ ตรงนี้ก็คือได้อธิบายไปแล้วนะว่าเราต้องมีพลังของการโฟกัสนะครับ อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากพอนะครับ มากพอเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมาอันนี้ concept the who นะครับ ที่อยากให้เพื่อนๆรู้ไว้นะครับ ก็คือ คนที่จะมาช่วยงานของเรานะครับ ในส่วนที่เราไม่ถนัดนะครับ ถ้าเราไม่ถนัดงานสกรีนนะครับ เราไม่อยากลงทุนซื้อเครื่องจักรเครื่องมือนะครับ เราไม่มีเวลาที่จะไปลงมือสกรีนเองนะครับ เราก็ต้องรู้จัก ตีสนิทนะครับ ตีสนิทชิดเชื้อนะครับ กับคนคนนั้นนะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับ เพื่อที่ คนคนนั้นจะได้ช่วยงานเราได้นะครับ เราก็จะมี ผลประโยชน์ไปแลกเปลี่ยนกันนะครับ แล้วก็มีความหวังดีนะครับ ไปแลกเปลี่ยนกันไม่ใช่แบบไปตีสนิทแล้วก็เพื่อที่จะหวังเอาอย่างเดียวนะครับ ต้องให้เขาด้วยนะครับ โอเค ต่อมา Dream one hundred นะครับ Dream one hundred คืออะไรนะครับ ก็คือคนที่ คนที่คุณรักนะครับ และเขามีลูกค้าของเราอยู่เยอะมากนะครับ อย่างเช่นเราไปรู้จักกับอินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งนะครับ ที่แบบมีผู้ติดตาม หมื่น คนนะครับ ซึ่งเราคิดว่ากลุ่มลูกค้าของกลุ่มที่ติดตามคนคนนี้นะครับ เป็นฐานลูกค้าของเราจริงๆนะครับ ก็คือเป็นแบบ คนที่แบบติดตามเขาเนี่ยน่าจะชอบสินค้าของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปทำความรู้จักเขานะครับ ยื่นหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขานะครับ ให้ให้ผลประโยชน์เขานะครับ ให้เขารู้สึกว่าเขาได้อะไรกับเรานะครับ ก่อนที่เราจะได้อะไรกับเขานะครับ หลังจากนั้นเขาก็อาจจะแชร์บทความเราแชร์สินค้าเรานะครับ ไปลงในกลุ่ม หรือว่าไปลงหน้าเพจของเขานะครับ จะทำให้คนที่ติดตามเขานะครับ มาเจอเรา อย่างนี้ก็คือคอนเซปต์ของ Dream one hundred นะครับผม โอเคนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ที่ผมได้ฝากไว้ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับ อธิบายค่อนข้างเร็วอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครยังสงสัย หรือว่ามีอะไรที่ฟังแล้วไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะครับ หรือจะแอดไลน์นะครับ มาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์แอดไว้ข้างล่างนะครับ ในคอมเมนต์ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม ขอบคุณมากครับ